ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
ก็ดูใน YouTube แล้วตัดสวยชอบ
แล้วมาตัดแล้วมันสวยที่ใจคิดไหม
ถูกใจ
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 ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ที่มีมนค่ะ
คุณวิมลมาจากที่ไหน
พระราม2ค่ะ
ที่พระรามสองไม่มีร้านตัดผมยังไงครับ
ก็มีก็ตัดหลายร้านนั่นแหละก็ถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่ง
ปนๆกันไป
ใช่ถูกใจครั้งหนึ่งพออีกครั้งก็ไม่ได้เรื่องแล้ว
เพราะอะไร
<laughs> ก็ไม่รู้เขา
ฝีมือมันไม่เสถียรหรือว่ามันไม่นิ่ง
ไม่รู้ไม่เขาไม่เหมือนเดิมอ่ะตัดไม่ค่อยเหมือนเดิม
อย่าเอ่ยชื่อร้านนะ
ไม่เออไม่เขาไม่มีชื่อ
เอาเหรอปกติก็ไม่มีชื่ออยู่แล้ว
ใช่
<laughs> แล้วตัดผมถูกที่สุดราคาเท่าไหร่ในชีวิต
200
แพงที่สุดในชีวิตอ่ะ
ก็เคยไปแถวนนท์ก็หลายตังค์เหมือนกันอ่ะ
เหรอครับ
ใช่ทั้งทำสีทำอะไรด้วยก็ประมาณ3,000 4,000
ถ้าช่างใหญ่ให้เลือกสามชื่อ ตัดผมตามราศีตัดผมตามโหงวเฮ้งแล้วก็ตัดผมเปลี่ยนชีวิต แนะนำให้ชื่ออะไรช่างใหญ่ใช้
เปลี่ยนชีวิต
เหตุผล
ฮะ
เหตุผล
ไปไหนให้คนโอ้ดูดีนะสวยขึ้น
อืม แสดงว่าชื่อนี้น่าจะ เป็นเอกฉันท์แล้วแหละเพราะว่าช่างใหญ่ก็ถามลูกค้าลูกศิษย์ถามลูกค้าเป็นร้อยๆคนแล้วเขาก็บอกว่าตัดผมเปลี่ยนชีวิตมันทำให้ตัดผมแล้วมันชีวิตมันสดใสขึ้น
<laughs> จิตใจเราดีขึ้นด้วย
ใช่
เรามีความสุขในการมองกระจกแล้วเราก็โอเคอะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ความสุขคือมองกระจก
มองกระจกแล้วมีความสุข
ใช่อันดับหนึ่ง
ไม่ใช่ก็มองกระจกแล้วเศร้า
ใช่
นึกถึงทรงผมก็ร้องไห้
จะไปไหนทิ้งเห็นกระจกอ้าวไม่สวยก็ไม่อยากไปไหนแล้วพอสวยก็อยากจะโลดแล่นแล้ว
เออ อยากจะโลดแล่นไม่อยากจะเข้าบ้านเนี่ยไม่อยากอยู่บ้าน
ใช่ ใช่
คืออย่างน้อยก็ให้คนข้างบ้านเขาถามใช่ไหม
<laughs> ใช่
ไปซอยผมที่ไหนมาน่ะรู้สึกว่าทุยจังเลย
ใช่ ถูกต้อง
สวยจังเลยรากไซอ่ะนี่นั่นน่ะนะเราก็มีความสุขแล้ว
ใช่ให้ก็ทักว่าสวยก็โอเคแล้ว
อ๋อ ใช่แล้วก็กิ
เราได้มาอีก
นข้าวอิ่มแล้วนะกินข้าวอร่อยนะ
ใช่ ใช่ไปไหนเราก็อยากจะไปใครชวนไปไหนเราก็อยากจะไป
ครับ ใช่ใช่
เพราะนี่ก็จะไปทำบุญออกโรงทานวันที่4ไง
ที่ไหนครับ
ก็เลยที่เมืองกาญวัด
ครับ
ผู้ว่า
ประชาสัมพันธ์เลยงานบุญ
งานบุญ
วันที่เท่าไหร่ที่ไหนเมื่อไหร่
วันที่4ค่ะที่วัดถ้ำผู้ว่าเมืองกาญจนบุรีหล่อพระ3องค์หลวงพ่อ อุปคุตกับหลวงพ่อพระศรีวลีแล้วก็พระสังฆจายค่ะถ้าใครว่างก็เชิญไปด้วยนะคะไปทำบุญร่วมกันค่ะวันนี้ไปออกโรงทานน้ำแข็งใสค่ะ
ครับ ครับ ชื่อวัด ชื่อวัดอะไรนะ
วัดถ้ำผู้ว่ากาญจนบุรี
วัดถ้ำผู้ว่า
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ค่ะสวยมากค่ะถ้ำวัดนี้
ครับอนุโมทนาบุญด้วยสาธุ
สาธุค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 448 3999 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและอีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ 3 จุดนะครับ จุดที่ 1 ก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับ แล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมา เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นซอยพหลโยธิน 52 แยก 3 นะครับ อยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่าง 5 ดาวอยู่ตรงข้ามนะครับ กับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับ มีรับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ ถ้าออกประตู 3 จะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะครับ ก็ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับ ให้จองคิวเผื่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงนะ ยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์